สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการ ทำอย่างไรให้เราสามารถใช้ skill ของบอสหรือ skill ของ soul core ให้ได้บ่อยที่สุดนะฮะ โดยมันต้องใช้แต้ม Anima นะ แต้ม Anima เนี่ยจะเป็นแถบสีม่วงใต้กับหลอดเลือดและหลอดคิอยู่ที่หน้าจอซ้ายบนนะฮะ ตอนนี้ผมมี 2.8 ส่วน 16 นะฮะ ทำยังไงให้เราฟื้น Anima ได้บ่อยๆ เราจะได้ไปใช้ skill ได้บ่อยนะฮะ เราไปดูกันนะครับ ตรง learn skill นะฮะ เราควรจะปลดล็อก skill นี่นะฮะ ใน shifting เนี่ย ตรง Dragon Echo เนี่ย มันจะทำให้เรา ฟื้น Anima ได้ 10%จากที่เราใช้ไปปกตินะฮะ โดยมีเงื่อนไขว่า soul core ที่เราใช้นั้นสีจะต้องตรงกับ Guardian Spirit นะ โดยที่ Guardian Spirit เราที่เป็น boost สีแดงนะ Feral สีฟ้า แล้วก็ Phantom สีม่วงเนี่ย ถ้าเรา แล้วก็ soul core ของเราเนี่ยมันก็จะมี 3 สี แล้วก็สามารถเปลี่ยนสีได้ ถ้าเราเปลี่ยนสีมันมาให้ตรงกับ Guardian Spirit เรา มันก็จะมีประโยชน์ตรงที่เราก็ ใช้แล้วได้ Anima คืนมานะฮะ อันที่ 2 Imperious Strike เป็น skill ของ Arcana นะ สามารถไปติดตั้งใส่ skill ของอาวุธ ท่าไหนก็ได้นะฮะ ท่าใดท่าหนึ่ง ถ้าเราติดแล้วเสร็จเวลาเราตีเราจะได้ Anima เพิ่มกว่าปกติ 50% นะ โอเค ผมนิยมอะ ไปใช้กับท่าที่เราใช้บ่อยๆนะ ก็คือ ผมก็จะไปติดไว้ที่ skill ที่เราใช้บ่อยๆ อย่างเช่น ถ้าผมเล่นสายเวท ผมใช้ท่าปาเคียวเนี่ย Art of Chaos เนี่ย ผมก็จะมาใส่ Imperial Strike ให้มันนะ อย่างเงี้ย ทำให้เวลาผมปาเคียวไปใส่ศัตรูเนี่ย ผมก็จะได้ Anima คืนมามากกว่าปกติ 50% ผมก็สามารถ ยิงเวท แล้วสลับกับการปาเคียวเนี่ยทำให้ผมมี แต้ม Anima ให้ใช้ skill soul core ได้บ่อยๆเนาะ เราก็ไปติดตั้งท่าที่เราใช้บ่อย อันต่อมานะฮะ skill ที่กดใช้ ก็คือ เป็น Art โยไคนะ เป็น skill ของอองเมียวนะฮะ จะทำให้เราเพิ่ม Anima gain มากกว่าปกติในช่วงระยะเวลาหนึ่งนะ ก็คือ ไอ้รูปดอกไม้สีกลมๆม่วงเนี้ยเดี๋ยวผมกดให้ดู ก็คือ skill นี้นะฮะ นอกจากนี้ อาวุธที่เราเลือกใช้ถ้าเราอยากได้ Anima ใช้เยอะๆ ต้องเป็นอาวุธธาตุม่วง ธาตุที่ Imbue Corruption นะฮะ เพราะพวกนี้ถ้าตีศัตรูที่มี Anima เนี่ย มันจะดึง Anima มาใส่เรา ก็คือถ้าตีศัตรูที่เป็นโยไค เราจะดูด Anima เข้ามาได้ด้วย ดูดคิเข้ามาใส่เราได้ด้วยนะฮะ ในส่วนของชุดเกราะนั้นก็จะมี ชุดเกราะเทนกุแมสนะ อันนี้ผม reskin นะ จริงๆมันจะเป็นสีหน้ากากสีแดงนะ เอาไปไหนละ นะ ก็คือเราสนใจ option แถวแรกเนี่ย Super Effective Yokai Ability เนี่ย ก็คือถ้าเราใช้ skill ไปแล้วเนี่ย เราก็จะได้เวทได้ Anima ขึ้นมา 10% ถ้าผมใช้คู่กันกับ Soul Core ที่เป็นสีเดียวกันกับ Guardian Spirit ตรงเมื่อกี้เนาะ ก็จะได้ 20% ละ ถ้าผมปาเคียวที่ใส่ Imperial Strike ผมก็จะได้อีก 50% นั้นผมก็จะได้ Anima Gain 70% ละนะ อันต่อมาก็คือGuardian Spirit นะ Guardian Spirit เนี่ย มันมี 3 สีนะฮะ ก็คือ Feral สีฟ้า Phantom สีม่วง แล้วก็ Boost สีแดง Boost ก็คือจะได้ Anima จากการตั้งการ์ดนะ แถวแรกเลย ถ้าเป็นสีม่วง Phantom ก็จะได้ Anima จากการโจมตีระยะไกลนะฮะ แล้วก็ Feral จะได้ Anima จากการโจมตีอย่างต่อเนื่องนะฮะ นอกนั้นก็จะมี skill Anima bonus อื่นๆแถมมาอย่างเช่น เนโกมาตะเนี่ยก็จะมี Anima bonus Ninjutsu Hit สำหรับสายนินจานะฮะ แล้วก็เทนกุหรือว่า คูโซโนฮะ the Fox เนี่ยก็จะมี Anima bonus Onmyo Magic Hit นะก็จะทำให้ได้ Anima เยอะขึ้นถ้าใช้เวทมนต์นะ แล้วก็สำหรับสายแท้งบางทีก็จะมี ตัวนี้นะฮะสายแท้ง นะ Anima bonus damage taken นะฮะก็คือเวลาโดนตีแล้วได้ Anima นะฮะ นอกจาก ใน Guardian Spirit แล้วเนี่ยใน Soul Core นะฮะก็จะมี option ของ Soul Core อย่างเช่นตัวนี้ ก็คือ ไหนล่ะ Anima bonus Scorch Enemy นะฮะศัตรูติดไฟแล้วก็เราได้ Anima นะฮะ Nightmare Bringer จะพิเศษหน่อยนะฮะ ก็คือมี Anima bonus Charge Awakening Weapon นะฮะถ้าอาวุธเราที่เป็นธาตุม่วงเวลาตีไปแล้วมันเรืองแสง ก็จะได้ Anima ชาร์จเร็วขึ้นอีก 21% นะฮะ แล้วก็เป็น option เสริมกับ Anima Bonus Satellite Enemy ตัวนี้ก็ Anima Bonus Satellite Enemy นะ แล้วก็ อะไรล่ะ จะให้ดู นี่ของริวเมงเนาะก็จะมี นี่ของริวเมงก็จะมี Anima Bonus Confuse Enemy แล้วก็ Anima Bonus Onmyo Magic Hit อันนี้ดีมากสำหรับสายเวทนะฮะ ก็คือ ยิงเวทแล้วได้ Anima ถ้ายิง2ธาตุศัตรูก็จะติด Confusion เราก็จะได้มา Anima ไวขึ้นต่อหนึ่ง นะฮะ โอเค อันนี้เป็นคร่าวๆนะ เดี๋ยวเราไปดูทีละสายนะว่าผม จะเซตยังไง แล้วเวลาผมไปตีจริงๆอ่ะมันจะรีเร็วขึ้น ขนาดไหน โอเค โอเคนะครับสำหรับสายตีเนี่ยเซตของสายตีเนี่ยผมใช้ อาวุธเนี่ยแน่นอนฮะอาวุธที่เป็นสายม่วงนะฮะเพราะว่า เนี่ยพวกธาตุที่เป็น corruption เนี่ย มันตีแล้วเราจะได้คีกับได้ anima ของศัตรูมาด้วยนะฮะทำให้เรามี anima ใช้เยอะนะใช้ soul core ได้บ่อย นะฮะ แล้วก็ Guardian Spirit จะใช้ของ Feral นะสีฟ้าเพราะว่าแถวแรกเนี่ยมันจะเป็น Anima Charge Bonus Cumulative Damage ก็คือยิ่งเราตีศัตรูไปเรื่อยๆเราจะยิ่งได้ Anima เร็วนะฮะสำหรับสายตีก็จะนิยมใช้ Feral นะฮะ หรือบูทก็พอไหวนะฮะ แล้วก็มาดูที่ soul core นะฮะผมจะใช้ให้มันมีคำว่า Anima Bonus เสมอนะ ก็คือตัวนี้มี Anima Bonus ถ้าศัตรูติดธาตุไฟ เราก็จะได้ Anima ไวขึ้นนะ อันนี้เราก็จะได้มี Anima Charge 21% ถ้า อาวุธสีม่วงของเรามันอยู่ในสภาวะ Awakening หรือสีอาวุธสีม่วงของเรามันติดธาตุม่วงเหลืองแสงขึ้นมา ก็จะได้ Anima Charge 21% นะฮะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ Anima Charge ถ้าศัตรูติดธาตุน้ำนะ ก็จะได้มี Anima Charge อีก A นะฮะแล้วก็ นี่ฮะ Anima Bonus ถ้าศัตรูติดธาตุน้ำอย่างเงี้ยเพราะว่าผมจะใช้น้ำกับไฟเป็นหลักนะ โอเคก็หลักๆก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับสายตี มาดูสายเวทนะครับอะไรที่ทำให้ผมมี Anima ใช้ค่อนข้างเยอะนะเริ่มจากตัวนี้นะ อาวุธเนี่ยผมจะเลือกสายอาวุธที่เป็นธาตุม่วงนะฮะ เพราะว่าอาวุธที่เป็นธาตุม่วงเนี่ย เวลามัน ตีไปเรื่อยๆพอมันตื่นหรือติดสีม่วงเนี่ย Awakening เนี่ย มันจะทำให้เราตีแล้วได้ Anima เร็วขึ้นนะฮะ แล้วก็หมวกเทนกุเนี่ยผมเลือกใช้เพราะว่ามันมี Super Effective Yokai Ability Hit ก็คือเวลาใช้ Anima ไปแล้วเนี่ย มันจะได้ 10%คืนมานะฮะ แล้วก็ มาดู Guardian Spirit นะ ผมใช้เกนบุ ก็คือ การโจมตีจากระยะไกลเนี่ย ก็จะได้ Anima เร็วขึ้นนะ แล้วก็ Anima Bonus Onmyo Magic Hit A ก็คือการโจมตีด้วยเวท ก็จะได้ Anima เร็วขึ้นนะ แล้วก็ Yokai Ability เนี่ย ผมเลือกใช้ เนี่ย ตัวคำนี้ Effective Yokai Ability All 16% ก็คือถ้าฆ่าศัตรูได้จะได้ Anima คืนมา 16% ริวเมง ผมใช้ เพราะว่ามันมี Anima Bonus Confusion AA ถ้าศัตรูติด2ธาตุเราจะได้ Anima ไวขึ้น AA นะ แล้วก็ Anima Bonus Onmyo Magic Hit ก็คือทุกครั้งที่เรายิงเวท เราก็จะได้ Anima Bonus นะ แล้วก็ Thunderstorm Onibi เนี่ย จะใช้ตัวไหนก็ได้นะ ถ้าเป็นของ Onibi เนี่ย การโจมตีด้วยธาตุแรงขึ้น 7% แล้วก็การโจมตีด้วยธาตุศัตรูที่ติดธาตุ ก็ เราจะได้ Anima นะด้วยเหตุผลเหล่านี้ก็จะทำให้ผม มี Anima ใช้ค่อนข้างเยอะนะ ยิงไม่กี่ทีตีไม่กี่ทีก็ได้ Anima ใช้ สำหรับสายนินจานะครับ พวก option ที่ผมใช้เพื่อให้มี Anima ใช้เร็วๆนะ มีอะไรบ้างไปดูกันนะฮะ แน่นอนเหมือนเดิมฮะ อาวุธเป็นอาวุธ ที่ติดธาตุ corruption นะ สายม่วงตีแล้วเราจะได้ anima ไวขึ้นนะฮะ แล้วก็ชุดสายนินจาส่วนใหญ่ก็ใช้ Flying Gato นะ แล้วก็ Guardian Spirit ใช้เนโกมาตะนะฮะ เอาไอ option นี้นะ Anima bonus Ninjutsu Hit A แล้วก็ Anima bonus charge Cumulative Damage คือยิ่งตียิ่งได้ Anima แล้วก็ใช้ skill ของนินจาก็ได้ Anima นะฮะ การ โซ Guardian ไอ soul core ก็ใช้ตัวนี้นะฮะ Anima bonus Scorch enemy นะศัตรูติดไฟมี Anima เลยไวขึ้นนะ แล้วก็ soul core ตัวที่ 2 ผม เน้นที่ Anima bonus 1.0 A นะฮะ ก็จะไป combo กับ Guardian Spirit นะฮะ แล้วก็ Maelstrom Onibi soul core นะฮะ Anima bonus Elemental Enemy นะฮะ ก็สังเกตว่าเมื่อกี้ศัตรูก็จะโดนธาตุ skill เป่าขนนกที่เป็นของนินจาพวกนี้นะฮะ มันก็จะทำให้ ศัตรู เราได้ Anima ไวขึ้นนะฮะ ก็ลากันไปก่อนนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะฮะสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการอยากรู้ว่าจัดเซตจัดชุด option ยังไง จะได้มี Anima ใช้เยอะๆนะครับ โอเคขอลาไปก่อนนะฮะ